ในระยะนี้ที่เขื่อนอุบลรัตน์ยังคงมีน้ำไหลเข้าอ่างอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยสถานการณ์น้ำล่าสุดตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกามีน้ำในอ่างอยู่จำนวน 2,272 ล้าน 390,000 ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 93.46% มีน้ำไหลเข้า 340,000 ลูกบาศก์เมตร ระบายน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค เพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้า และเพื่อรักษาระบบนิเวศในลำน้ำพองจำนวน 10 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งนับจากช่วงนี้ไปการระบายน้ำก็จะลดระดับลงเพื่อที่จะเก็บน้ำไว้ใช้ให้เพียงพอตลอดฤดูแล้งต่อไป นี่คือสถานการณ์น้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น วันที่ 5 ธันวาคม 2566 ครับ